เช้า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 มาตะวันยิ้มแฉ่งแม้เราจะพบแดดแรงเราเปิดทีวีเราสุขใจรับข่าวกันไปให้เบิกบานเราสุขสำราญ รับเช้าวันใหม่
ที่เรื่องคุณพ่อลูกอ่อนนะครับบี้ทัศภาคแล้วก็คุณแม่กุ๊บกิ๊บคุณแม่มือใหม่
ค่ะ
อันนี้อ่อนจริงๆนะคะเพราะน้องเพิ่งอายุ
เนี่ยนะฮะ หกวัน
วันนี้ก็เจ็ดวัน
วันนี้เจ็ดวันสัปดาห์
วันนี้ครบเจ็ด
คือเมื่อ
หนึ่ง
พอดี
วานนี้คุณพ่อบี้เนี่ยนะคะก็ไปออกงานก็เปิดเผยว่าการเลี้ยงลูกขณะนี้เนี่ยนะคะก็ดูแลอย่างดีแล้วก็ช่วยคุณแม่กุ๊บกิ๊บตื่นทุกสองชั่วโมงมาดูแลนู่นนี่นั่นให้กำลังใจภรรยาด้วยจนภรรยาก็คือกุ๊บกิ๊บเนี่ยเอ่ยปากบอกว่าแหมเป็นสามีที่ดีมากตื่นมาช่วย
พอดี อืม
นะ
เอ๊ะเดี๋ยวลูกหกวันนี่รับงานอย่างนี้แล้วเนี่ย
นู่นนี่ เขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลหรือเปล่าเป็นโรงพยาบาลที่เขาเกิดหรือไง
อ๋อหมายถึงที่ลงไปอ๋อ
วันวันเดินออกหรือเปล่า
เออ
อ๋อเหรอ
เออ
ทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยนักข่าวก็ถามสิบอกว่าคุณพ่อคะคุณพ่อเนี่ยได้ตั้งชื่อจริงให้ลูกหรือยังเพราะก่อนหน้านี้มีปัญหาว่า
อ๋อ
กลัวว่าชื่อเนี่ย มีตั้งในหลายชื่อจะเหมาะกับลูกหรือเปล่าแต่ตอนนี้ให้บอกฟันธงแล้วว่าน้องเป่าเปาเนี่ยจะชื่อพอลิน่าซึ่งเป็นภาษาสเปนชื่อจริง
เออ ชื่อจริง พอลีน่า
พอลิน่าชี
อืมพอลีน่าแปลเป็นภาษาสเปนนะครับแปลว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กซึ่ง
ก็คือเป่าเปานั่นแหละ
เป็นหนึ่งในสิบที่พระที่ทั้งคู่นับถือเลือกให้อ๋
อืม
ใช่
ออย่างนี้นะฮะ
ส่วนชื่อภาษาจีนก็รอให้ผู้ใหญ่ทางคุณพ่อก็คือบี้เนี่ยนะคะตั้ง
นะคะ
ใช่
อีกทีนึงก็คัดสรรให้มันเหมาะสม
อืม
เห็นไหมว่าการเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยตั้งชื่อเนี่ยนะคะเขาตั้งใจจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ชื่อสมบัติใครที่ชื่อสมชายใคร
ก็บอก เออเออ <laughs> อ่ะทำไมอ่ะ
อ้าวก็ก็ควรจะต้องภูมิใจเพราะเป็นสมบัติชิ้นแรกนอกจากชีวิตและลมหายใจที่พ่อแม่ให้ชื่อคือสมบัติชิ้นแรกๆที่พ่อแม่ภูมิใจตั้งให้นะคะ
อ๋อ ไม่ได้ตกลงนี่รับงานเลยเนี่ยพอคลอดปุ๊บออกมารับงานเลย
ก็เป็นอย่างอีเวนต์ของโรงพยาบาลเขาไง
เอาเหรออ๋อ
ไม่แต่ฉันกำลังจะบอกแล้วเรื่องการตั้งชื่อน่ะปนัดดาจริงๆมันเป็นอารมณ์แบบว่าเนาะพ่อแม่เขาก็ตั้งชื่อให้มันเต็มที่ดูดีกับลูก
ใช่ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือยังไงเนี่ยเรื่องของสุขภาพก็สำคัญ
อืม ใช่
แล้วหลายคนก็เป็นห่วงเนื่องจากว่าเห็นเป็นพ่อแม่วัยรุ่น
อืม
นะคะ ทั้งคู่เนี่ยเป็นวัยรุ่นเลยเนี่ยนะคะ จะเลี้ยงลูกยังไงอะไรยังไง บี้ตอบว่าก็เลี้ยงลูกสไตล์กุ๊บกิ๊บไง
เออเลี้ยง
คือยัง
เออ
ลูกสไตล์กุ๊บกิ๊บไม่รู้
ไงอะ
ไม่รู้
เหมือนกันแต่บอกว่าชื่นชมนะบี้เขาก็ชื่นชมภรรยาเขาบอกว่าตอนนี้ก็ตื่นทุกสองชั่วโมงนะก็ตื่นทุกสองชั่วโมงมาให้นมลูกนะครับขณะที่บี้เองเนี่ยพอเสร็จงานปุ๊บก็ต้องรีบกลับบ้านไปแบ่งเบาภาระเลี้ยงลูกจากกุ๊บกิ๊บทันทีก็คือช่วยกัน
อืม
ก็บอกว่าต้องไปฝึก่ฝึกนะคะฝึกอุ้มลูกฝึกอาบน้ำเป็นคุณพ่อมือใหม่ต้องเข้าคอร์สด้วยซึ่ง
ใช
อืม
ปัจจุบันนี้โรงพยาบาลเนี่ยนะคะเขาก็มีแพ็กเกจในการคลอดเนี่ยในการที่จะให้ความรู้คุณพ่อเพราะคุณพ่อเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เป็นส่วนสำคัญกำลังมันสำคัญกันนะ
จะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เมียและแม่ซึ่งเป็นแม่ของลูกเนี่ย ไม่เกิดภาวะซึมเศร้าหลังคลอด
เครียด ไม่บางทีผมเห็นหลายบ้านแล้ว
ไม่เกิดภาวะเหนื่อยจนเกินไป
เห็นหลายบ้านนะอาศัยจังหวะแบบว่าเมียลาคลอดได้ใช่ไหมก็เลี้ยงเลี้ยงไปผัวก็ทำงานกลับมาเฮ้ยทำไมเมียเครียดคือการอยู่กับลูกทั้งวันเนี่ยการเลี้ยงลูกมันเครียด
อืม มันมัน
มันมีเห
นะ
เครียดโดยโดยเฉพาะ
รอปนัดดามีภาวะนี้เหรอ
เออ
อ๋อมีค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าเอ่อคือคือมันเป็นภาวะที่จิตตกอะนะคะ เพราะฮอร์โมนจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
เออ
ทำให้คุณแม่หลายต่อหลายคนเนี่ยไหนจะทั้งเหนื่อยให้นมทุกสองชั่วโมงอีกอะนะคะ
อ๋อ
คือพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วไหนจะลูกงอแงเด็กบางคนร้องไห้ยาว ดังนั้นก็จะรู้สึกเหนื่อยจนเกินไป แล้วถ้าเกิดคุณพ่อหายไปทำงาน คือตัวคนเป็นพ่อผู้ชายนะ ก็คิดว่า เอ้ย
หาเงินหาเงิน
ยิ่งมีลูก ฉันยิ่งต้องทำงานหนัก ฉันยิ่งต้องทำงานให้เยอะกว่าเดิม
อ่า
เพราะต้องรับผิดชอบสองชีวิต
แล้วเธอ
ครับ
แต่กลับกลายเป็นว่ามันห่างเหิน
รู้ไหมว่าทำไม
มันทะเลาะกัน มันเหงา มันเหนื่อย
นี่ไง
จังหวะ
ไม่
มันมัน
สำคัญเลยเนี่ย
แล้วฮอร์โมนเปลี่ยนนะ
มัน
มันจะคิดลบตลอดเวลานั่นคือนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคนเป็นแม่ได้
อ๋อ นี่ เราถึงจะบอกไงว่าปัจจุบันนี้ magazine หรือว่านิตยสารที่ให้ความรู้เรื่องของแม่ลูกจะออกมาเยอะขึ้นแล้วขายดีแล้วอยู่ได้เพราะอะไรเพราะเวลาคนที่เป็นแม่และคนที่เป็นพ่อตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์หรือคิด
ใช่
อืม
จะแต่งงานแล้วตั้งครรภ์แล้วพอตั้งครรภ์ปุ๊บเนี่ยมีน้องในท้องปุ๊บเนี่ยนะคะจะมีภาวะกลัวสิ่งที่พ่อแม่กลัวที่สุดคือกลัวลูกออกมาไม่สมบูรณ์
ใช
อืม
และอะไรทำให้สมบูรณ์ล่ะก็ความรู้ไงก็ต้องเรื่องของการ
่ อืม
อ๋อ
กินการอยู่การออกกำลังกายนู่นนี่นั่นและพอคลอดออกมาเสร็จกลัวลูกไม่ดีก็มีพามีเทคนิคนู่นนี่นั่นแล้ว
อืม
เออ
พอคลอดออกมาเสร็จก็เลยต้องศึกษาอีกว่าลูกจะเกิดจะโตพัฒนาการดีไหมพัฒนาการดีไหมโรงเรียนลูกจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นการมีลูกก็เป็นเรื่องยากเลยเป็นตุ๊ดดีกว่าค่ะ
ไป
ไม่เกี่ยวที่จะโยงเข้าเรื่องอะไร
ไปยังไงอ่ะ
ไม่พูดเรื่องเลี้ยงลูก
ไม่ใช่เราจะบอกว่าการเป็นพ่อแม่มันไม่ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็กังวลหมดแหละ
ไม่ อ่ะเดี๋ยว พูดปฏิเก็บไว้ให้มัมคลับเขามาเหอะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเขามา
เออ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 
ก็นี่ไงช่องเก้าเลยต้องมีรายการมัมขับไงคะเออ
อ๋อเหรออ๋ออ่ะไปฟังเสียงบี้หน่อยก็กันแนะนำให้บี้กับกุ๊บกิ๊บดูมัมคลับด้วยนะ
ไปยังไงอ่ะ
วันที่ออกจากโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็ที่ที่ผมขับรถพาลูกกลับบ้านนะฮะก็เป็นอะไรที่กังวลมากๆเพราะว่าก็ตื่นเต้นอะเนาะเราขับประมาณสามสิบอะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็เราก็ดูแลอย่างดีนะฮะแต่ว่าบี้ว่าสำหรับการดูแลบี้กับกิฟเนี่ยที่จะดูแลเป่าเปามันทั้งหมดเนี่ยมันมีความรู้จากคุณภายภายนอกด้วยนะและคนในบ้านแล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะเป็นสัญชาตญาณของคุณพ่อคุณแม่นะครับเราจะเลี้ยงดูแบบจากที่เราเห็นจากที่เรารู้สึกนะครับก็ก็จริงๆเราเราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าการที่ดูแลลูกเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่มัน fix ไม่ได้เป็นไม่ได้อะไรที่มัน fix ไว้ที่ว่าเออเราต้องดูแลแบบนี้นะเราต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะบี้ไม่เครียดนะครับไม่ไม่ไม่ค่อยเครียดครับเพราะว่าน้องแข็งแรงหลักคือน้องแข็งแรงมากๆนะฮะณตอนนี้แล้วก็เอ่อพยาบาลที่อยู่โรงพยาบาลนะฮะตอนที่เขาสอนบี้เขาก็บอกว่าแบบบี้แบบเรียนเร็วอะไรอย่างเงี้ยอาบน้ำให้ลูกเรียนครั้งเดียวก็แบบทำได้เลยอะไรอย่างงี้เขาบอกเออก็ก็ก็เก่งที่แบบเรียนรู้เร็วกลับบ้านจะได้ไม่กังวลครับ
เช้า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 มาตะวันยิ้มแฉ่งแม้เราจะพบแดดแรงเราเปิดทีวีเราสุขใจรับข่าวกันไปให้เบิกบานเราสุขสำราญรับเช้าวันใหม่